สีหน้าของคนจะได้เอ
รีวิวการสอบวันนี้หน่อยค่ะ
ฮะ
รีวิวการ แล้วก็กินข้าว มื้อแรกของวัน
แล้วก๋วยเตี๋ยวเลย เออเนี่ยทำเรื่องเลย
อันนี้จะเป็น vlog อะไรวะ ทำอะไรบ้างก่อนสอบ
วันหยุด
นี่ คือคนที่อ่านหนังสือ ส่วนนี่คือคนที่นั่งดู TikTok และนี่คือคนที่นั่งดู
อ่านแล้วค่ะ
TikTok เหมือนกัน นี่คือคนที่อ่านหนังสือคนเดียวนะคะ
ตอนกูทำมันไม่มีผลงานหรอกนะ ตอนกูนั่งเล่นนะโอ้โหผลงานนี่เต็มเลย กูอ่านหนังสือเปิดหนังสือไม่มีใครได้หรอก น้อยเว้ย
โหปากซีดมากมึงทาลิป
พรุ่งนี้จะได้เอสีหน้าของคนจะได้เอ แต่ออกห้องกี่โมงคุณนะ
ประมาณ สอบบ่ายสองใช่ไหม ออกประมาณ เสียงใครวะ ก็นึกว่าเสียงใคร คือสอบบ่ายสองแล้วเขามีเวลาให้กี่นาทีนะ ประมาณ2 ชั่วโมง
เออ
ออกห้องน่าจะสัก6 โมงเย็น
อยู่กับใคร
เขาออกตอนเขาปิดห้องก่อนแล้วเหรอ
คือช่วยแบบเจ้าหน้าที่เก็บห้องอะไรเงี้ย
ว่าเป็นเด็กดี
และพรุ่งนี้เราก็สอบบ่ายสองเหมือนกันนะคะ
ใช่แต่แค่คนละวิชาแล้ว
แต่คนละวิชา แล้วเราก็จะมาดู พรุ่งนี้เราจะเจอกันอีกรอบ สอบเสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็ พูดหนูดู ทางดีๆมีให้ลงก็ไม่ลง
เองพากูลงเลย
อันนั้นมันต้องเว้นอะไรอย่างเงี้ย รีวิวการสอบวันนี้หน่อยค่ะ
เฮ้ยกระเป๋าเหลือง
ฮะ รีวิวการสอบวันนี้โอ้ย กูพูดไม่รู้เรื่องขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่เอากินได้ไหม
กระเป๋าเหลือง มันหวานเกิน
รีวิวการสอบวันนี้หน่อยค่ะ
รู้ดูเพื่อน
ไม่ได้สอบ อะไรเข้าห้องได้ไหม
เอา
อ่านโจทย์1
ใช่
นาที
นี่ให้ชื่อใหม่แล้วนะ
วิเคราะห์โจทย์ครึ่งชั่วโมง
อุ๋งอิงเรามีชื่อให้ใหม่แล้วเนาะ
ฮะ
ไมปอไมกอ
ไม่ปอคืออะไรอ่ะ
มาปวาลิสา
โอ้ลูกสาว
อ๋อ
กินไหม
ไม่ปวะ อร่อยหรือเปล่า หยิบมาให้หน่อยหนึ่งชิ้น
อะไรอยู่
ไม่
หวานแต่หวานเกินแบบหวานเนี่ย ทำไมแพง
ก็อร่อยอ่ะ
ไม่กล้าเคี้ยวกลืนเลยอ่ะ
คอ
กินน้ำตามเยอะๆส่วนของฉันวันนี้ก็คือ ที่อ่านมาเมื่อวาน โอเค ก็ออกแบบ 95% อ่ะ เพราะว่าที่อ่านมาเมื่อวานอะมันเป็นข้อสอบเหมือนกัน แล้วมันก็จะแบบมีคำอธิบายด้วย เนื้อหามันก็อยู่ในนั้นอะ
นี่
feel นี้
จิ้ม
แต่ตอนนี้ปักซีดเกิน
แค่ชิ้นพอ
เช้าวันนี้ ดูตานี่ โอ้ย หัวเปียกมากคืออากาศร้อนมาก วันนี้ก็มาส่ง เอกสาร เคลียร์ธุระ และ ก็ ต้องกลับไปทำงานต่อเพราะว่า มาด้วยชุดทำงานนะจ๊ะ เฮ้ มาแบบสภาพมอมๆแบบ โคตรมอม สภาพแบบนี้ นี่
อย่างกะ
อันนี้คือมาทำอะไรก็ไม่รู้
มาสอบแล้วก็มาดูเพื่อนไงค่ะว่าเพื่อนน่ะยืมอุปกรณ์ได้ไหมอะไรอย่างนี้ขาดเหลือหรือเปล่าให้เราช่วยไหม
มาสอบเหรอ ไม่ได้สอบนี่
กูสอบค่ะ
เอาวันนี้มึงสอบ
เอออุ้ย
กูนึก
กูจะบ้า คือ
ว่าไม่ได้สอบ
เลิกทำงานเยอะเลิกทำทุกอย่างหลายๆอย่างพร้อมกันแล้วมึงจะ happy ที่สุดในชีวิตเลย
บาย เสร็จสิ้นภารกิจวันนี้ แต่นี่มันคือ เพิ่งเริ่มต้น เอ้ยขอห้องกรีดด่วน
ห้องน้ำ
ห้องกรีดพ่อกูได้เลยค่ะ
อีตรงนี้แหละไม่มีใครได้ยิน
หลังจากงานแล้วมาอยู่ ที่นี่
นะสั่งงานเสร็จแล้วอะไรยังไม่เสร็จ
ที่นี่ แล้วก็มานี่แล้วดูสภาพ กูไม่เคยมามอสภาพนี้ แต่อันนั้นมันก็ยังแบบว่า อันนี้กว่านี้ อันนี้มาแบบ ขณะนี้เป็นเวลา ตี 5:08 ซึ่งเราถึงตั้งแต่ ตี 4:50และนี่คือผู้ร่วมชะตากรรมนะคะทุกคน เป็นออกกองที่เหนื่อยมาก วันนี้เราจะได้ vlog กันหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่า จะเก็บบรรยากาศมาให้ได้มากที่สุด ตอนนี้นะคะเรากำลัง
คูณแปลก
เดินไปเอา อุปกรณ์ที่ห้องอิงนะคะ ซึ่ง
ๆคอยไหม
อะไรคะ มอแม่งโคตรมืดเลย มีแค่ไฟทางเดินเท่านั้น
สว่างคาตาแล้วพี่
หิวข้าวก็หิว ยุงก็กัด หนู กูวิ่งคนแรก
ไม่น่างู
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นคะ
เมื่อกี้เลยเหตุการณ์คอนเทนต์เกิดจากพวกกู
อุ้ยทำไมมันแบบ
หนู
มึง
อยู่แล้ว
หน้ากูวิ้งมากเลย
แต่เขาอุตส่าห์แต่งหน้าเต็มมาแล้วอย่าหยาตอนนี้แหละ
จริง
มีสโนไวท์
สโนไวท์สโนไวท์แถวนี้
เสียงนกไง
กูวิ่งคนแรกยังไง อะไรอ่ะ
สโนไวท์ไง
เอาอีกรอบ
เออ เสร็จตอนเปล่าๆใช่
ไปกัน โอ้ย
เจ็บไหม
เจ็บ
แตกดัง
โดนแต่เช้าแล้ว
เอาไฟไหมเอาไฟไหม ใช่
speed แล้วนะ speed แล้วนะ
สั่ง
ปิดกล้อง
โยนแมมทิ้งโยนแมมทิ้ง โยนแมมทิ้งโยนแมมทิ้ง โยนแมมทิ้งโยนแมมทิ้ง
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ ปวริศาหมายชัย ผู้ช่วยผู้กำกับ Closer ค่ะ
สำหรับเรื่อง Closer นะคะ อย่างแรกเลยก็คือขอบคุณ ทีมที่มา support หลายๆคนมากๆ ถึงแม้ว่าวันนั้นเราจะไม่พร้อมอะไรกันหลายอย่าง แต่เราพยายาม run ให้มันเสร็จภายในวันนั้น เป็นเวลาที่กระชั้นชิด เพราะว่าที่จริงเราวางการถ่ายทำไว้ก่อนหน้านี้ แต่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว เราก็เลยต้อง reset ใหม่หมดเลย แล้วก็ขอบคุณหลักๆเลยก็คือโปรดิวเซอร์ของเราครับ เรื่องนี้มันคุ้มค่ากับน้ำตาผู้ช่วยผู้กำกับหนูแล้ว ขอบคุณค่ะ ค่ะก็
เรื่องนี้ทำให้หนูรู้ว่า หน้าที่ผู้ช่วยผู้กำกับแบบมัน มีหน้าที่หลายอย่างมาก แล้วก็มันทำให้หนูรู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็ จะพัฒนาต่อไปค่ะ มัน มีช่วงที่แอบท้อบ้างเพราะว่าแบบแผนที่เราวางไว้อะมันไม่เป็นไปตามแผนเลย แต่มันก็ผ่านมาได้ค่ะ ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วย ขอบคุณทุกคนที่มา support แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนที่แบบ เมื่อกี้ได้ยินเสียงหัวเราะเยอะมากเลย ไม่รู้หัวเราะอะไร แต่ก็ขอบคุณมากๆค่ะ เอาละค่ะ
เข็ดไหม ทำหนังเข็ดไหม น้องไมค์เข็ดไหม เข็ดไหมลูกทำหนัง
ไม่เข็ดค่ะ
ทำอีกไหม
เอาอีกค่ะ
สัมภาษณ์ สัมภาษณ์ ดูหนังเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ลืมหมดแล้ว
เอา ผู้กำกับไม่อัปเดตเลยเลย ดีใจไหมคะได้ฉายหนังแล้ว ดีใจไหมได้ฉายหนังแล้ว
ฮะ
ว้ายหูตึงแล้วมั้ง
เรื่องแรกและเรื่องสุดท้าย
<laughs>